ตอนนี้เราก็เดินทางอยู่นะครับ กับนี่คนสวย โชว์กล้องหน่อยคนสวยมองกล้องหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อยเออทักทายกล้องทักทาย เอฟ ซี หน่อย เขาพูดไม่ค่อยออกครับ เดี๋ยวเดินทางอยู่นะครับไปเราจะพาไปตัดหญ้าที่สวนดู เป็นเป็นงานอดิเรกครับ ชอบมาตัดหญ้าที่สวนนะ ไปลุยกันเลย อากาศก็ดีดี ชื่นเห็นไหมครับเห็นแสงอาทิตย์ไหมยามเช้าเนี่ยเห็นไหมครับนะ สวัสดีครับตุ๊กตุ๊ก channel ครับวันนี้ผมจะมาตัดหญ้าที่สวนอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเค อันนี้ก็เครื่องตัดหญ้านะครับเดี๋ยวจะเอาลงนะครับลงแล้วก็ตัดหญ้านะครับ เอาขึ้นมาบนรถนะครับ อันนี้ก็เป็นพนักงานเสริมผมนะครับตัวช่วยนะครับ นี่หญ้านะครับเต็มสวนอีกแล้วครับ ประมาณเดือนนิดๆนะฮะเนี่ยที่ตัดไปรอบที่แล้ว แล้วก็จะมี อ่านู่นนะให้ไหม
หลัง
รังนก จะมาให้คำตอบกับ เอฟ ซี นะครับว่ารังนกมี กี่รังนะครับ แล้วเราก็จะตัดหญ้าก่อนนะครับเดี๋ยวจะขอเคลียร์พื้นที่หน้าบ้านแล้วก็ในบ้านก่อนนะครับว่าให้มันสะอาดโล่งก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปเช็คดูว่ารังนกจะมีกี่รังนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวผมจะทำการ เปิดเครื่องนะครับติดเครื่องยนต์แล้วก็แล้วก็ตัดหญ้าก่อนนะครับโอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องเลยนะครับตัดหญ้านะครับวันนี้ ตัดหญ้าเครื่องก็เป็นตัวโปรดของผมเอง เนาะ น่าจะ โอ้ยเครื่องฟิตครับ ตัดเลย อันนี้เป็นเครื่องเครื่องสองจังหวะนะครับ ยาก เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัดหญ้าเนื้อที่ นิดหน่อยประมาณชั่วโมงกว่านะครับ ชั่วโมงกว่าแล้วก็สวยงามตามภาพนี่แหละครับ โอเคนะครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ตุ๊กตุ๊ก channel ครับ สวัสดีครับ